สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับและตอนนี้เกม Real Racing สามอีกเช่นเคยครับโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราพาไป ซิ่งเจ้า Ferrari FXX K แต่เป็นตัว Evo นะครับ ซึ่งคือเป็นตัว อัปเกรดมาจากเวอร์ชัน FXX K ธรรมดานะครับ ซึ่งคือข้อมูลคร่าวๆของของไอ้เจ้าคันนี้คือ เครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด วี สิบสอง หกจุดสาม ลิตร กำลังสูงสุดถึง แปดร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ตีบวกกับพลังมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สอง ตัว จะเป็น อีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ซึ่งก็ได้ความเร็วสูงสุด ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังสูงสุดอยู่ที่ทำได้ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้า กับแรงบิดที่ เก้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ส่วนจากศูนย์ถึงร้อยน่ะภายในเวลา สองจุดห้า วิ ซึ่งแน่นอนว่ามันเร็วกว่าอยู่แล้ว เหตุผลที่ตัวนี้เป็นตัวที่ต่างจาก FXK ธรรมดาคือตัวนี้จะเป็น ตัวที่แบบว่าไงครับปรับมาเรื่องเกี่ยวกับพวก Aerodynamic ก็คือเรื่องของอากาศพลศาสตร์ คือสามารถสร้างแรงกด ได้มาถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปอนด์ครับ คือ เขาเนี่ยได้มีการแบบว่าไงปรับตัวรูปทรงรถแหละให้มันแบบ ให้มันนี่ได้กว่าเดิมครับ มี downforce มากกว่าเดิมถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นับจากตัว XK ธรรมดานะครับ และสามารถสร้าง downforce ได้มากกว่า ลาเฟอร์ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะแบบ โหดเอาเรื่องนะ และตัวนี้คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบ ไม่มีวางขายในทั่วทั่วไปครับ เป็นแบบตัว track only เท่านั้น คือขายเนี่ย คือขายได้แต่ขับได้แค่บนสนามนะครับ เพราะว่ามัน ทำมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ซิ่งกันดีกว่านะครับกับเจ้าคันนี้ โอเคนะคุณผู้ชม ตอนนี้เรามีหน้าเกาะกลางแขนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนสีรถสักนิดนึงเอ้า เปลี่ยนสีไม่ได้ งั้นก็ไปกันเลยกับคันนี้นั่นแหละ สีเดียว โอเค Silverstone Elimination โอเค ดูซิว่าจะโหดแค่ไหนกันเชียว ศูนย์ถึงร้อยภายใน สองจุดห้า วิ โคตรโหดเอาจริง หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้า เหนือกว่า FXK แค่ สิบสี่ สิบหก แรงม้ามั้ง ประมาณนั้น แรงกว่าก็ต้องเหนือกว่าอยู่สิ ถูกไหมล่ะ ทำให้สนามแข่งโดยเฉพาะเลยจริงๆ คันนี้ก็จะแบบทรงนี้นะครับ ทรงแบบทรงแบบรถแข่งเลยจริงๆ ทำมาเปิดสนามแข่งอยู่แล้ว อืม ชน โอเค อืมไม่โดนแซง ได้อยู่ไปเลยเข้าโค้งวงในเข้าไว้ ตูดบังเชี่ยตูดบัง ตูดบังไม่ได้วะ เชี่ยแล้วไงตูดบัง แม่งเอ้ยชิบหายแล้วผมว่าผมแพ้แน่ๆเลย <laughs> ตูดบังเป็นไงเราตูดบัง โอเคเดี๋ยวเราไป แข่งขันที่สองต่อดีกว่า เฉยโดนตูดเอาตูดบังเป็นไงโดนโดนเขี่ยตูดไปสิ โอเค เดี๋ยวเราไปแข่งขันที่สองต่อดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราไม่ได้การแข่งขันอันที่สองครับโอเคซึ่งจะเป็นโหมด Speed Snap คือ ที่เขาเรียกว่านะไอ ชนชนะที่เส้นชัยด้วยความเร็วสูงสุดโอเคประมาณนั้น แม่เป็นไงรถแม่งเร็วรถจนแพ้อะโอ้โห เร็วจัด โอเค ก็ทำไปได้สิ่งสองร้อยสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคเหยียบพุ่ง ไม่ถึงว่ะเอ้ยไม่ถึงเกือบถึงเกือบถึง สองห้าสอง ไม่ตอนนั้นมากไปนิดนึง อะไรวะสายตานี้ไม่ได้ถึงแน่ๆเลยวะ โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้เรามาในการแข่งขันที่สามนะครับดูซิว่าตานี้เราจะได้ที่หนึ่งไหมกับสนามดูไบออโตโดม ซึ่งเป็นโหมดคัพนั่นเองหรือว่าโหมดชิงถ้วยธรรมดาทั่วไปนั่นเอง โอเค โอ้โหแสงสวยอ่ะ อืม อืม ยังได้ที่หนึ่งสตาร์จริง ไม่งั้นเสียชื่อคันนี้หมด ตัว อีโว ชนไม่หมดชนไม่หมด ไถหมดอะบอกเลย เฮ้ยอืมได้อยู่ ลงข้างทางอีกแล้ว เข้าโค้งวงใน อืมได้อยู่ โอเคอืม โอเคตรงยาวเบรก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  จิบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่ทันผมหลุดโค้ง เอ้ย เลยเลยลืมเบรกอันนี้ อืมชนไปหนึ่งที อือ โอ้โหรถเปื้อนหมดเลย สีขาวมันเสร็จตรงนี้มันทำให้แบบมันดูเปื้อนมันมีมันมีรอยเปื้อนอะไรนะ มันจะดูไม่สวยทันทีนะสีขาวเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเอาตัวไปเคลียร์ อืมได้อยู่ ที่สามก็ยังดีว่าคลิปนี้ แหมเอ้ยเป็นไงตัวสามแข่ง แพ้แพ้ทุกทางวะ อืม เก็บก่อนนี่แหละ อืมดิเขาโค้งสวยอันนี้ อืมได้อยู่ ไม่น่ากดเบรกเลยเมื่อกี้ มันน่าจะไหลไปได้มั้งเมื่อกี้แต่ผมไปกดเบรกก่อนไงมันก็เลยแบบ เออหยุดไว้ตรงตรงอยู่ไว้แค่นั้น อีกแล้ว ใส่ต้องเบรกก่อนหน้านี้สักนิดนึงว่ะ โอเคได้อยู่ ห่างไกลแค่ร้อยสิบกว่าเมตรเท่านั้นเอง อืม โอเค เลี้ยวขวา อืมไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โอเคได้อยู่ นี่โอ้โหนี่ก็โดนเขี่ยตูด อืม เฮ้ยได้หยุดได้หยุดทันหยุดทันหยุดทัน ดีที่คุณหยุดโค้งเมื่อกี้ ลงข้างทางอีกแล้ว เบาๆก่อนนิดนึง โอเคอันนี้สึกจะเบาเยอะไปนิดนึง ทิ้งช่วงน้อย อืมโอเค โอเค มันก็คงสวยตอนนี้ อืมได้อยู่ โอเค เข้าโค้งสุดท้าย ไม่ใช่โค้งสุดท้ายสิโค้งเมื่อกี้พูดผิด อืม โอเค มีหลุดมีหลุดแต่ผมดิฟก่อน โอเค เฮ้ยมันกระตุกไอ้เชี่ยค้าง อ้าวค้าง เฮ้ยมีค้างนิดนึงเว้ยเมื่อกี้ ชิบหายแล้วแม่งรอบสุดท้ายด้วยประเด็นโอ้โหเสียดายอ่ะอยู่ที่สาม เมื่อกี้เกมค้างเฉย โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหหลุดยาวหลุดยาว อืมที่สามก็ยังดีวะจริง พูดมันค้างเมื่อกี้ก็เลยเลี้ยวไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับ เสียดายมันเมื่อกี้มันนี่เกิน มันค้าง โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบแล้วสำหรับการซิ่งเจ้า Ferrari FXX K Evo นะครับซึ่ง ก็ เร็วแรงทำให้จริงก็เร็วแรงจริงแต่ผมขับหัวเองมั้ง ก็เลย ไม่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามสักทีเออที่สามยังได้อยู่ แม่งเลยเสียดายแบบตอนท้ายมันก็พลาดไปนิดนึงนะตรงที่ว่ามันเกมค้าง โอเคนะครับชมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมไปเล่นใหม่ได้นะครับ โอเคนะครับชมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับเกม The Ring สามในวันนี้ แล้วก็ใหม่อีกพี่นักสำหรับเกมนี้สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ